บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
หลายคนถามเข้ามานะคะว่าที่ห้องอาหารราชตฤณมัยมีอาหารสำหรับชาวมุสลิมหรือผู้ที่ไม่รับประทานเนื้อหมูหรือไม่ วันนี้ทางห้องอาหารราชตฤณมัยจึงขอแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวแขกไก่มาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ว่าน่ารับประทานเพียงใด พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
Pride is what you had, baby girl.
คุณผู้ชมคะ หากจะเอ่ยถึงก๋วยเตี๋ยวนั้นต้องบอกว่ามีหลากหลายแบบหลากหลายเมนูเลยก็ว่าได้นะคะ แต่เมนูที่ทางห้องอาหารราชตินามัยสมาคมจะมาแนะนำในวันนี้ พิเศษออกไปจากก๋วยเตี๋ยวชนิดอื่นๆ เพราะว่าใช้น้ำแกงแทนน้ำซุปธรรมดาค่ะ ซึ่งเดิมนั้นก๋วยเตี๋ยวแขกหรือก๋วยเตี๋ยวแกงนี้ เป็นอาหารของชาวมุสลิมที่มีการใช้เนื้อวัวเป็นส่วนผสมค่ะ แต่เมื่อคนรับประทานเนื้อวัวน้อยลง จึงได้มีการดัดแปลงสูตร เปลี่ยนจากเนื้อวัวมาเป็นเนื้อไก่ค่ะ และวันนี้คุณอุตสาเผือกพกา แม่ครัวประจำห้องอาหารประดิพัทธ์ภูบาล จะมาสาธิตเมนูนี้ให้ได้ชมกันค่ะ
Could lock you down. I knew I had you. It's cocky as it sounds. The way you used to giggle right
เรามีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดห้องอาหารแล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแขกไก่ค่ะ แต่ก่อนใช้เนื้อนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราใช้เป็นไก่แทนค่ะ
สำหรับขั้นตอนการปรุงก๋วยเตี๋ยวแขกไก่นั้น ขั้นตอนแรกต้องนำกะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมัน ก่อนจะใส่พริกแกงที่มีส่วนผสมของมัสมั่นและผงขมิ้นลงไปค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ตามด้วยเนื้อส่วนอกหรือสะโพกนะคะ เคี่ยวจนได้ที่ก็ตักราดบนเส้นเล็กและถั่วงอกลวกที่เตรียมไว้ แล้วเติมเต้าหู้ หัวไชโป๊สับ หอมเจียว ไข่ต้ม ถั่วลิสง และต้นหอมขึ้นช่ายซอย เพียงเท่านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแขกไก่ชามพิเศษที่พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวแขกไก่น่ารับประทานไหมคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ มาชิมก๋วยเตี๋ยวแขกไก่ค่ะ ที่สนามม้านางเลิ้งนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ชิมเมนูอร่อยจากห้องอาหารราชตินามัยสมาคมแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมต้องการจิบกาแฟหลังมื้ออาหาร ที่นี่ก็มีบริการ Horse Coffee ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อน กาแฟเย็น สมูทตี้ หรือขนมหวานก็มีให้บริการค่ะ อย่าลืมแวะมาเติมเต็มชีวิตของคุณได้ที่นี่ สนามม้านางเลิ้งค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า